Still got it.
One enemy.
Open up the.
One enemy. Last player. One enemy. One enemy remaining.
Like butter, baby.
สวัสดีทุกคนด้วยนะผมวันนี้นะครับเราจะมาเล่น Valorant กันนะครับนะฮะคลิปมันดูปกติใช่ไหมนะครับก็วันนี้ไม่มีอะไรนะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกมกันปกตินะครับเราจะมาเล่นเกมกันนะครับก็ช่วงนี้นะครับเราทำคอนเทนต์แบบว่าอะไรที่มันแบบแปลกๆค่อนข้างจะเยอะนะผมก็คิดว่าแบบว่าเรามาทำอะไรที่มันปกติกันบ้างดีกว่านะครับเรามาเล่น unrated ชิวๆกันดีกว่านะครับแต่เราจะตั้งใจเล่นนะเราจะเล่นแบบจริงจังเลยเรามาเล่นตัวที่เราคิดว่าแบบคนไม่ค่อยเล่นกันดีกว่านะครับเอาเป็น Brimstone ไหมเราเล่น Brimstone ดีกว่าวันนี้เราจะมาโชว์แบบ smoke แบบ578,045,624 IQ นะครับอ้าวดอท
Match found.
Ascent นะ Ascent ได้อยู่ Ascent ได้อยู่ถือว่าด่านดีอยู่แต่ว่าตอนนี้เกมค้างไปแล้วครับค้างไปแล้วครับเยี่ยมจริงๆเลยช่วยด้วยเกมค้างมาจะนึกว่าจะไม่ได้เล่นแล้วเราไปที่ Brimstone เหมือนเดิมดีกว่าเราจะเล่น smoke วันนี้เราจะเล่น smoke มากว่าจะได้เล่นนะก็วันนี้นะครับเราจะเล่นแบบจริงจังแต่ว่าชิลนะครับก็คือเราจะไม่ได้อะไรมากนะครับเราจะนั่นแหละมาปาดก่อนเลย mid เราไปดู mid ให้เพื่อนดีกว่าแน่ผี
One enemy remaining.
สวยสวยใน site ใน site ใน site อู้
One enemy remaining.
สวยจ้าแล้วตรงนี้ต้องมา
Spike down A.
สวยจ้า
Launching smoke.
เฮ้ยเวเลแม่งเอาหมดแบ่งบ้างแบ่งบ้างเอา งี้เฮ้ย
One enemy remaining. Spike down A.
แล้วตอนนี้มันมา B ชัวร์ครับเพราะว่าเข้า A ไม่แตกยังไงก็ต้องมา B มากกว่า 100% อะนั่นแน่หรือเล่นมิดหรออยากจะวัดสุดๆใช่ฝั่งนู้นมันเล่นกันช้าจัดเลยไว้เฮ้ยคือฝั่งนู้นจะเล่นช้าอย่างนี้ใช่ไหมไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วคนดูกูหลับพอดีอะจริง
30 seconds left.
อย่าว่าแต่คนดูเลยกูก็หลับตอนเนี้ย
I'll outshine all their radiance.
ออกไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเดี๋ยวคนดูหลับพอดีแล้วก็ต้องดันให้มันจบๆแค่นั้นเราดันให้มันจบๆครับก็ปาดมาดิเอ้ากลัว
Still got it.
One enemy remaining.
That's three.
Spike down B.
ยิงไม่โดนเฮ้ยสวยเฮ้ยมันยอมแพ้ปะเนี่ยอย่านะอย่าไม่เอา
Molly. Stim beacon down.
ไม่มีครับไปเบะไป A เลยไป A เลยไป A เลย สวยโอ้โหสวยจัด
Spike down A.
Smoke's down.
อยู่ A main คนหนึ่ง
One enemy remaining.
อยู่ A main นั่นแหละอยู่ขวาด้วยรู้เลย เฮ้ยไม่มีไม่ไปได้ไงเฮ้ยไม่มี เฮ้ยไม่มี เฮ้ยไม่มี
30 seconds left.
เฮ้ยมึงอยู่ไหนเนี่ย AFK ปะ
Bagged and tagged.
อ่ะฮ่า
Take a minute.
หลบไปไอ้หนูคู่หูพี่มาแล้ว
Your edge.
เอ้า แล้วเราได้ Battle Pass พอดีเลยนะอีกตาไหมอีกตาไหมเร็วเกินอ่ะเร็วเกินอ่ะอีกสักตาแล้วกันไปเราอีกสักตาแล้วกัน
Match found.
มา Haven นะเราไปที่ Brimstone เหมือนเดิมครับขออนุญาตสานต่อจากตาเมื่อกี้ แมงดอดอีกเฮ้ยหรือว่าเกมนี้มันคนเขาเลิกเล่นกันแล้ววะ
Match found.
หรือเกมนี้คนเขาเลิกเล่นกันแล้ววะเราเล่นอะไรกันอะ Minecraft เหรอ Roblox หรือเล่น Minecraft ไหมทำซีรีส์ Minecraft ไหมมีคนดูไหมทำซีรีส์ Minecraft อะ speed นะอันนี้จะครบทุกด่านแล้วนะกูกด Brimstone เหมือนเดิมนะ แม่ง
They think I'm an old dog.
แม่ครับในที่สุดวันนี้ก็มาถึง วันที่เราได้เล่นแล้ว แม่งจะบ้าทุกคนว่าผมซื้อ skin Ghost ได้ไหมแล้วทุกคนคิดว่าผมควรซื้อ skin Ghost อะไรครับทุกคนอยากได้ skin Ghost อะทุกคนคิดว่าผมควรซื้อ skin Ghost อะไรทุกคนแบบคอมเมนต์ไว้เลยผมจะซื้อหรอเปล่าให้คอมเมนต์เฉยเรียก engagement เอ้าเราก็ต้องบอกตรงๆเลยมา โอ้ไปหนึ่ง
All missiles away.
go
Smoke's down.
ไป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 ยังไปยัง เฮ้ย เฮ้ยเยอะจังอ่ะเฮ้ยไม่อยู่เป็นล้านหลังมาครับ เฮ้ยไม่เช็คนะมุมเนี่ย โอเคเช็คก็ได้
Spike down mid.
NT นะทายนะทายนะทายคนไม่อยู่เยอะว่าเราซื้อแค่ควันดีกว่าครับเราเอาไว้ควันให้เพื่อนนะเพื่อชนะเราจะได้มีตังค์ซื้อของแล้วนะ เอายังเอายังเอายังวัยรุ่น
Multiple enemies
มาครับเราใช้จำนวนเข้าสู้ครับตอนนี้เราใช้จำนวนเข้าสู้เราใช้จำนวนเข้าสู้ ถ้าเพื่อนเราไปเราก็ไป เฮ้ยมันไม่ตายกูสิเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยสวย
Last player standing.
เฮ้ยมุมนายทายเฮ้ยไอเลสมันถึกจังวะแม่งมีพระเครื่องในตำนานแน่เลยในเรื่อง The Stone ผมว่าใช่เว้ยแม่งโคตรถึกอะแม่งอมพระอยู่เมื่อกี้มาครับเรานี้เรามีปืนแล้วเรานี้เป็นเราสำคัญเราต้องเอาให้ได้
Reloading. Still in sight.
Smoke's down.
มาครับแล้วลองล็อก Heaven ไหมครับ
One enemy remaining.
สวยจัดเฮ้ยแล้วปืนมัน ปาดมาดิปาดมาดิน่า
One left standing.
เรียบร้อยโดนสวยมากครับ เฮ้ยยิงให้ไม่ทัน
Reload.
เดี๋ยว smoke CT ไปก่อนครับ
Launching smoke.
พาหน่อยอย่างนี้เฮ้ย sorry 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 bro sorry bro
Launching smoke.
<laughs> sorry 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 เฮียโดนเพื่อนด่าเลยครับ
One enemy remaining.
CT CT
Enemy spotted A. Reloading. Your tactics failed.
สวยมากเฮ้ยโทษทีครับเพื่อน ลืม smoke เมื่อกี้สวยครับแล้วเราได้2ราวติดๆอย่างนี้มีโอกาสชนะมากขึ้นถึง 74.85% เราวัดนะมุมนี้มุมวัด
My ultimate is ready.
เอ้าดับเฮ้ยมีคนเบสมันเบสมันเบสมันเบส เรื่องแม่งเศร้าอ่ะ CT คนหนึ่งครับ
Spike planted. Grenade is live.
CT Heaven CT Heaven CT Heaven Heaven ใครดูอ่ะ
Last player standing.
โอ้ NT NT โถ่เอ้ยลืมดูว่าเลดมันมี ulti เรื่องนี้สอนให้รู้นะครับว่าสถิติที่พูดทั้งหมดเมื่อกี้นะครับคือมั่วทั้งนั้นนะครับมีโอกาสชนะมากขึ้นถึง 74.85% มาเรายิงสแกนเรายิงสแกน ปึ๊บแล้วรอไอ้นี่หาข่าวครับหาข่าวปุ๊บแล้ว ulti
Open up the sky!
เรียบร้อยโซวาตายครับฮ่าฮ่าฮ่าโคตรจวดอะเชี่ยแผนโคตรดีอะก็ล็อกไอ้นี่ครับเราล็อก elbow
Spike planted. All missiles away.
One enemy remaining.
เฮ้ยแล้วเนียนรถ โอ้เฮ้ยกลางอากาศเลยเหรอเกินสวยจัดครับอย่างนี้ เฮ้ยผมเพิ่งเห็นชื่อไอ้แชมเบอร์ผู้กำกับองอาจนะเรียบร้อยครับผู้กำกับองอาจ
B.
ไอ้อาร์คโดนผู้กำกับองอาจยิงไปแล้วครับ
Smoke's down.
เรารอครับเรารอ timing ครับรอ timing ผู้กำกับองอาจเผลอ อีกนิดนึงอีกนิดนึง อีกนิดนึง ฮ่าฮ่านี่แหละผู้กำกับองอาจโดนแล้วเราเก็บ op ครับแล้วรอเพื่อน plant เลย เฮ้ยชิบหายแล้วใครล็อก heaven ไม่มี
Smoke's down.
วิ่งมา flank หรือเปล่าไม่มีนะแต่มี post plant ครับ ยิงไปก่อนเลย น่าจริงแกก็ปาดมาดิ ไม่ปาดเราปาดก่อน โอ เคโอเคโอเคขอโทษขอโทษขอโทษเราไม่แน่จริงขอโทษเราขอโทษ
One enemy remaining.
สวยจ้าเหมือนเดิมครับเรารอยิงสแกนก่อนรอยิงสแกนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ สวยแล้วเรา ไปเร็วเลยอย่างนี้
Launching smoke.
Reload.
Stim beacon down. All missiles away.
สวยเล่นด้วยกันโคตรดีแล้ว plant อย่างเปิด plant อย่างเปิดบ้ามลอง
Planet.
flank นะโอ เค
One enemy remaining.
มาแล้วครับนักล่าทั้งหลาย เฮ้ย <laughs> เกิดความกลัวขึ้นในใจเท่าที่ครับเมื่อกี้สวย มาก
My knees are gonna kill after this.
เกือบแย่แล้วเมื่อกี้เกือบแย่แล้วคือเมื่อกี้ที่เราไม่ไปอ่ะเพราะว่าเราไม่อยากสร้างความลำบากให้เทโจไงคือถ้าแบบเราตายใช่ไหมเทโฮมันจะเหลือ1-1แล้วมันจะความกดดันขึ้นที่เพื่อนเรานะครับดังนั้นเราเลยไม่ไปนะไม่คือจริงๆไม่ได้กลัวหรอกแต่คือแบบเห็นใจเพื่อนไงใช่ไหมล่ะ <laughs> แล้วเพื่อนเรานี่ก็เล่นแต่ Spectre นะเนี่ยระวังพ่วงกับองอาจครับไม่มีนะพ่วงกับไม่อยู่นะ พ่วงกับน่าจะอยู่ A ราวนี้
Reloading.
แต่เลสเราได้ heaven แล้วนะโคตรลึกอ่ะ
Still in sight.
Smoke's down.
โคตรลึกแอนแหลมอ่ะ เอ้ยเอ้า เฮ้ย หลังเพื่อน
Last player standing.
โอ้โหเพื่อนไม่เห็นนะ
Spike down mid.
NT NT แล้วทำไมเลน่าไม่ peek ออกมาช่วยแชมเบอร์เมื่อกี้วะฮะทำไมเลน่าไม่ peek ออกมาช่วยแชมเบอร์เมื่อกี้คือเธอจะ bait ใช่ไหมหมายถึงฝั่งโน้นนะเลน่าฝั่งโน้นอ่ะคือเธอจะเล่นอย่างนี้ใช่ไหมได้ดิได้ดิ
Grenade is live.
เฮ้ยเขา combo ครับ เอาหลบแล้วนะเฮ้ยหลบแล้วหลบแล้วแต่เพื่อนได้ A ครับแต่ bomb อยู่ B อุ้ยแต่แผนโคตรดี fake A แบบสับๆแล้วเทโทเดิน B เทโทเดิน B เดินได้แล้วเพื่อนเดินได้แล้วเดินได้แล้วขวา ฮะ
All missiles away.
จะจับ
Last player standing.
สายถ่ายครับมาได้เวลาของฮีโร่แล้วว่าหายเลดเมียนติภาพมันย้อนคืนนะมึง
Reloading.
เอายัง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 หนองเอายังเอายังเอาละบอกเอาละบอกไป
Smoke.
เรียบร้อยครับพอน้อยลูกเดียวจบเลย เลดเมียนตินะระวัง เราไม่ต้องรีบครับเราไม่ต้องรีบเราไม่ต้องรีบแต่ระวังมันดันหลังมานะ
My ult's ready.
ชุบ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  ชุบไหมชุบไหม
Your duty is not 30 seconds left. Enemy spotted B.
ตายซะ <laughs> มาต้องเข้าแล้วต้องเข้าแล้วต้องเข้าแล้ว
Smoke's down.
One enemy remaining.
Got the spike.
10 seconds left. Spike down B. Last player standing.
โอ้โห โอ้ โห that's hot that's hot ไอโซว่าบอกกูตายอันตีสองรอบแล้วอย่าให้มีรอบที่สามโซว่าบอกเรายิงสแกนครับเรารู้แล้วสแกนจะตกตรงนี้ครับ
Last round in the half.
เฮ้ย
Launching smoke.
เฮ้ยสามแล้ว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 กลับเลยกลับเลยเอาไอ้นั่นโดดมา
Who trained you?
มีหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย มาเดี๋ยวมันจะ
Last player standing. Spike down A.
โอเมนแม่งวาบแฝงแน่เลย
One enemy remaining.
That's three.
Clutch.
โอ้โห Look at that Look at that Oh shit
Switching sides.
ร้าน Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัด เติมได้เติมดี เติมไม่มีอั้น ใหม่ บริการเติมเกมผ่านเว็บไซต์ Golden เติมเกม เพียงแค่ยืนยันตัวตนด้วยเบอร์โทรศัพท์และอีเมล เติมง่ายเติมดี ใช้เพียง Riot ID ในการเติม หากสนใจแอดไลน์ @golden เติมเกม อย่าลืมแอดข้างหน้าด้วยล่ะ สามารถติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นดีๆได้ที่ Facebook Golden เติมเกม นอกจาก Valorant แล้วเขายังมีเกมอื่นให้เลือกเติมได้อีกมากมาย และอย่าลืมกดที่ลิงก์ใต้คลิปเพื่อเป็นการสนับสนุนผมในทางอ้อมด้วยนะครับ เฮ้ยเพื่อนจะบินเหรอ เฮ้ยเพื่อนจะบิน เฮ้ยเพื่อนจะบิน เพื่อนจะบินเชี่ย line up เฮ้ยอยากได้ปืนเพื่อนจังเลย โอ้ยเยอะจัดอะ เฉย เฮ้ยพูดกับองอาจแม่งแค้น มามิชัวมามิชัวไม่มิชัว อู้นายไทย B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 
Last player standing. Flawless.
เชียร์พูดกับองอาจเขาแค้นแล้ววะเขาแค้นแล้วเฮ้ยยอมแพ้เลยเหรอใจเย็นไม่เป็นไรเราเดียวเองเหมือนเดิมครับเราซื้อควันมานะครับเผื่อเราได้ใช้ผมว่าเราเล่นใน site เลยดีกว่าวะ เราเนี่ย เรา smoke ตรงนี้เว้ยแล้วเราเดี๋ยวเรานัวคอซองเลยเขาโดนนะ <coughs> เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อนปึ๊บ
Smoke's down.
All missiles away.
มา โอ้โห ยิงนานไปหน่อยเมื่อกี้
Spike planted. Last player standing.
เอ้ยเกิดการแทง กันขึ้นครับผู้คุมมาได้อยู่ 7-7 เฮ้ยเกมอย่างตึงอะศึกระหว่างผู้หมวดบิมกับผู้กำกับองอาจของเรานะครับวันนี้ใครจะชิงตำแหน่งผบ.ตร.พี่โอเมนมันพารานอยตรงนี้ป่าวะ ถ้าเรายืนตรงนี้น่าจะเล่นได้ปะสวยเพราะเราเลยหน้าไป spot ครับเลยหน้าไม่เจอนะ สวย
Spike down B.
ห้องตีมิดเข้าไปอีกได้ครับ
One enemy remaining.
Like butter, baby. Okay, time for a protein shake.
อ่าฮะสวยครับอย่างเงี้ยถือว่าดีครับเราได้ win ที่เราควรจะได้มานะคนว่าเราเนียนตรงนี้ได้ไหม ผมว่าเราเนียนได้ปะ
Smoke's down.
ผมว่าเนียนได้ผมว่าเนียนได้ผมว่าเนียนได้จริงๆ
Right between the eyes.
โอ้โหน่าได้อีกสักตัวว่ะ มาแล้วครับ <coughs> 4 ต่อเอ้ย กำลังจะบอกว่า4 ต่อ 4แล้วก็กำลังจะบอกว่า4 ต่อ 3 4 ต่อ 2ไหวอยู่
Spike planted.
โอ้โห คมนะโอ้ยสวยครับ2 ต่อ 2แบบนี้จูจีกันหรือเปล่า เฮ้ยมันทีพี
One enemy remaining.
สวย1 2 ต่อ 1
Last player standing.
อู้ nice shot nice shot nice shot สวยสวยสวยมาแล้วมาแล้วเราขึ้นนำแล้วเว้ยขึ้นนำแล้วจริงๆก็ขึ้นนำอยู่แล้วแหละแต่ว่าขึ้นนำไปอีกแล้ว
All missiles away.
เอาควันให้เพื่อนก่อน
Smoke's down.
อยากรักไก่สักตัว ได้ไหมโอ้ยโอ้ยไม่ได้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 มุมนี้ไม่ถนัดมุมนี้ไม่ถนัด
Live munition.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยก็ยังไม่ถนัด สวยสวย
Launching smoke. Molly. My ult's ready. Stim beacon here.
Spike down A.
อยู่ mid ป้า อยู่ mid ป้าอยู่ mid ป้าอยู่
One enemy remaining.
mid ป้าอยู่ mid ป้าอยู่ mid ป้าอยู่ mid ป้า อยู่ mid ป้าอยู่ mid ป้า มันไม่ได้เดินเข้า B ใช่ปะ โอเคสวยจัดมาทุกคนเรานี้เรามีภารกิจนะครับเรานี้ภารกิจของเรานะครับเราจะฆ่าโซวานะโดยที่เราจะใช้
Flawless.
ulti แล้วนะครับพอมันโดนปุ๊บเรา ulti เลยนะครับมาแต่ไม่รู้ว่าแผนจะ work ไหมนะผมว่าเรายืนตรงนี้ดีกว่า
Launching smoke.
โอเมนมี ulti นะอ่านเกมอ่านเกม
Reloading.
สวยเฮ้ย โหด เกินแต่เพื่อน
Stim beacon down.
overheat ไปแล้วครับ
One enemy remaining.
เฮ้ย ace ระเบิดให้เพื่อนดีกว่าระเบิดให้เพื่อนดีกว่าเราให้เพื่อน ace ครับ
A.
โอ้เอา <laughs> อะไรวะเนาะ ย้ำ A นะแต่ผมว่าเขา fake เว้ยเขาให้แล้วทีนี้โอเมนก็จะ warp มาเชื่อปะ แผนมันแบบมันอ่านง่ายมากจริง
Smoke's down.
แผนโคตรแบบ เอ้าจบ bomb ตก
Spike down A.
แล้วโอเมนเดินมานี่จริงๆนะทุกคนดูการอ่านเกมมันทำอย่างนี้แน่นอนเชื่อผม หายมันทำแน่นอนเว้ยเดี๋ยวมันจะให้โอเมนเก็บ ulti ช่วยเป็นไปตามที่กูพูดหน่อยดิมันจะได้เท่ๆอ่ะขอร้องเร็วถ้ามึง warp ตอนกูเดินมานี่นะ เฮ้ย bomb ตก
Spike down A. 30 seconds left.
At ease, soldier.
มีอีกปะเอางี้แล้วโอเมนเดิน B แต่ว่าเรามี ulti ครับพอโอเมนเก็บ ulti ปุ๊บไม่ใช่โอเมนเก็บ ulti เอ้า AP โอ
10 seconds left.
้ free kill free kill free kill
Stim beacon down.
มาแล้วมาแล้ว
All missiles away.
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ภารกิจเรายังไม่สำเร็จเลยเรายังไม่ได้ฆ่าโซว่าเลยทุกคนเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อนไอหลุมนี่แหละหลุมนี่แหละโดนแน่หลุมนี่แหละเดี๋ยวอย่างแรกเดี๋ยวเราควันก่อน ควันปุ๊บ โหดูปืนเพื่อนดิแม่ง พร้อมจัดอะ ไม่มานะคือโซว่าต้องตายให้ได้อะเอาเงี้ยบอกเลยยังอยู่ปะ
Reloading.
ยังอยู่ปะ โอ้โซว่าตายแล้ว
Launching smoke. Open up the sky.
One enemy remaining.
Heaven Heaven Heaven
Right here. Stim beacon here.
เราขึ้นไปยิงเลยครับป้าปามป้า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 ปาม
Runa heaven, Runa heaven, careful.
เรียบร้อย
I got five.
โดน 1-2 อ่ะ
That's win.
1-2 แชะ
Feeling proud.
GG ครับ และในศึกนี้ก็ผู้กำกับองอาจก็ต้องแพ้ให้กับผู้กำกับบิมสโตนนะครับและตำแหน่งผบ.ตร.ก็เป็นของผู้กำกับบิมสโตนเอ้าเลส ยัง MVP กูไม่ไรไม่ไรไม่ไรเอาเหอะเอาเหอะเกมนี้เขาเล่นเป็นทีมเว้ยเอาเหอะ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 ครับผมก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยผมไม่มีอะไรนะครับวันนี้มาเล่นกันชิวๆขำๆสนุกสนุกตลกหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับหวังว่าทุกคนจะชอบนะครับหวังว่าใครกินข้าวก็ขอให้กินข้าวอร่อยนะครับอร่อยหรือเปล่าคือมันต้องกินเสร็จแล้วดิถ้าดูถึงตอนนี้นะครับก็เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายนะครับแล้วก็ผมควรซื้อ skin Ghost อะไรอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะแต่ถามว่าซื้อไหมไม่ซื้อหรอกเอาละเมนต์ด้วยเมนต์ด้วย